Expansion นะฝั่งไทย แล้วก็อัดเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยมันถึงจะเก็บได้ ไอ้นี่ที่สงครามกันจังหวัดนะ
ภาพที่ออกมาไม่
ก็ก่อนเข้าไปตรงนี้ คุยกับทางเจ้าที่ ท่านก็จะพาไปดู บริเวณด่านข้าม ก็อาจจะ ไปตรงนี้เจาะดูนะว่า
5 เซนก็คือ7 เซนครึ่งต่อข้าง
ก็ถ้าจะ จากนี้มาก็ ประมาณนี้
อ๋อ มันไม่ได้มา ที่ท่านผอ.บอกว่า วัดเขื่อนนิ้วหนึ่งคือเขาวัดจาก
ต้องเปลี่ยน
ตอนแรกที่ 15 เขาวัดจาก ที่เราคุยกัน
แต่จาก
โดยปกติมันจะเว้นไว้ตรงนี้นะ แต่หมายความว่าเราวัดจาก ที่ท่านประธานบอกเราไม่ได้มาขึ้นมาตรงนี้นิ้วหนึ่ง
55 เซน เดี๋ยวนะมันจะเพิ่มอีก10หมายความว่า ครึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้ามันขยายปุ๊บก็ออกมาทางนี้ ตัวนี้จะ ดันมาทางนี้ นี่ดันมาทางนี้ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
ไม่ท่านเอา
เกินนะ ต้องเกินนะเนี่ย
15 เซน
ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้นะฮะเนี่ย
จากไหนถึงไหนครับ
ถ้ามันขยายตัวมันจะเข้ามานี่ก็เลยมานี่นี่ก็เลยมาทางนี้
5 เซน
ครับได้ครับ
ข้างตอนนั้นแต่ท่านผอ.บอกว่าสองข้าง ข้างละสัก 7.5
5 เซน
7.5 เซน 5 เซนก็คือข้างหนึ่ง 7.5 เซน หน้าหนาวร้อนเนี่ยมันจะ
สูงสุดนะครับ
ใช่
ในเดือนธันวาคม
ถ้าร้อน ถ้ามันร้อนก็ ขยายตัวออก ได้ประมาณได้ครับเหมือนกันเท่ากันครับ มันไม่เคยมีเรา เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะครับ โครงสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับก็ออกแบบมาให้ยืดหยุ่นได้ นะครับคือหน้าร้อนเอาง่ายๆเนี่ยก็คือหน้าร้อนเนี่ยขยายตัวออกนะครับพอหน้าหนาวเนี่ยเขาก็ บนสันเขื่อนข้างศาลพญานาคหรือว่าข้างสะพาน มิตรภาพไทยลาว
เพื่อเป็นการยืนยันให้กับ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ จะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกในภาพข่าวที่เกิดขึ้นนะครับเพราะโดยข้อเท็จจริงแล้ว สะพาน มิตรภาพ แห่งที่2มุกดาหารสะหวันนะเขต มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ ในส่วนรอยต่อที่ปรากฏเป็นข่าวก็เป็นรอยต่อทางวิศวกรรมนะครับซึ่งเป็นการออกแบบ กำหนดมาไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับครับก็ ฝากเรียน ประชาชน และก็ทางสื่อทุกท่านช่วยกรุณาประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นที่เข้าใจโดยทั่วกันนะครับเพื่อลดผลกระทบกับ ภาพลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหารเราครับขอบพระคุณครับ